เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ชาย มึงบ้าไอ้ชาย เอ้าไอ้ชาย
But that's alright. Hush.
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Raycity ทุกคนเลยกลับมาอยู่ช่อง TING NHONG อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะผมจะมาออกรถคันใหม่นะครับ ใครที่ติดตามดู stream ผมอยู่บ่อยๆนะครับ ผม stream วันเว้นวันหรือว่าทุกวันนะบางทีแล้วแต่อารมณ์นะครับ แล้วแต่อารมณ์ผมจริงๆนะครับ แต่ผมจะพยายาม stream ทุกวันนะให้เพื่อนๆเห็นความคืบหน้านะครับในการทำธุรกิจของผม และธุรกิจของผมก็มาถึงทุกวันนี้นะครับ ด้วยเวลา 1 เดือนเต็ม 1 เดือนเต็มสำหรับสายฟรีอย่างผมนะ และตอนนี้ผมก็จะมาออกรถคันใหม่หรือว่ารับลูกคันใหม่เข้าโกดังนะครับ รถที่ใฝ่ฝันนะครับ คือรถในตำนานนะครับ หรือว่า Panzio นั่นเองครับเวล42ผมก็ซื้อได้นะครับ ผมจะซื้อตั้งแต่เวล42แล้วผมบินได้อะไรได้หมดครบหมดแล้ว แต่ติดอยู่ว่า จะซื้อมาทำอะไร จะซื้อมาเพื่ออะไรนะครับ ทั้งที่เรามี ES อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เปิดคันใหม่นะครับ เปิดรถคันใหม่นะครับ เป็นรถในตำนาน Panzio นะครับ วันนี้ผมจะมาออก Panzio กัน ถึงเวลาสักทีที่เราต้องออกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ใน live stream นะครับ พี่ซื้อได้แล้วนะครับ ซื้อได้แล้วจ่าไม่ได้ซื้อหมูซื้อเถอะ นะครับ อยากเห็นนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาซื้อนะครับ ผมเก็บเงินมา 300M ทีแรกอ่ะมัน 185 เองกูก็ซื้อได้แล้ว แต่กูไม่ซื้อ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมไม่ซื้อวะ นะครับ เราก็จะไปซื้อกันเลยนะไม่พูดล่ำทำเพลงนะฮะ ซื้อไปเลย มืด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  ชื่อรถผมจะเป็นแพนกวินน้อย Panzio เหรอเพื่อนๆเนาะ เราอย่าไปนี่มันเลย แล้วเราจะกดซื้อแล้วนะครับ เราจะไปดูกันว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับเวล1นะครับ ไปดิ โอ้โห 185M แพงชิบหาย เราจะไปดูกันว่าเวล1วิ่งได้แค่ไหนนะครับ แล้วเราก็จะมาปั้นกันนะครับ ปั้นวันนี้เลยคือเวล1กูแต่งเลย เย็ดลูกสวยนะเพื่อนๆไม่สวยนะ แรกๆเดิมๆมาเดิมๆก็สวยนะ เดิมๆก็สวยนะ เดิมๆก็สวยนะฮะ เราออกไปลองวิ่งดูก่อนเลย รอ buff หมดนะครับ รอ buff หมด บอกเลยผมรอ buff หมดจริงๆนะ เราจะไปดูซิว่ามันวิ่งเท่าไหร่นะครับ อ่ะเรากดธรรมดาก่อน แบบไม่ใส่เซ็ต158 159นะครับ160ลงเนินนะครับ อ่ะลองทางเรียบทางเรียบทางเรียบอ่ะประมาณ158นะครับทางเรียบนะครับ แล้วถ้าใส่เซ็ตล่ะ เอาแบบติด boost แบบไม่ใส่เซ็ตก่อน ผมรอ boost โอนหมดอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอน boost O หมดเลยเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ buff เราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าไม่ใส่เซตอะนะครับ เวล1นะครับ ไม่ใส่เซตอะไรเลยนะครับ เวล1ระดับ1เวล1 max อยู่ที่ 6,800 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า status แรกๆอะมันมากกว่า ES หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่เห็น torque แล้วแม่งเยอะกว่า ES หรือว่า ES มันเยอะกว่าก็ไม่รู้นะครับ เราจะมาลองกันว่าเวล1มันอะวิ่งอยู่เท่าไหร่ โอเค แบบไม่ buff no buff no care โอเคปะโอเค ไม่ buff นะครับ เวลแรกวิ่งอยู่ 210 นะ อันนี้คือมีนะ อันนี้คือมีเขาเรียกว่าอะไร มี RF นะ ถ้าไม่มี RF ผมเชื่อได้มันประมาณ 180 ประมาณนั้นนะ อันนี้มี RF Max 160 ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ RF 160 นะครับ Boost O อีก 12% โอเคปะแต่ถ้าเราใส่เซตล่ะ ใส่เซตแล้วก็ดูดีขึ้นนะเรา ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ใส่เซตก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ นะ ก็เซตมันนะ เป็นเซตยูนิคอร์นนะครับ เป็นเซตล้อโป่งนะครับ คีบนะครับ รอบคันนะครับ ยกเว้นสปอยเลอร์หลังนะครับ คีบนะ ก็จะเป็นตัดแดงนะครับ คีบตัดแดงหลังคาดำนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ของสำหรับ Panzio นะครับ ปีกก็พอดีกับรถนะครับ พอดีกับตัวรถ สปอยเลอร์หน้านะครับ ไฟก็สวย ไฟเป็นตัว L นะครับ ส่วนท่อตรงกลางเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ปีกล่างครับ ปีกสปอยเลอร์หลัง เรามาดูกันว่ามันวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ โอเค สำหรับใส่เซ็ต โอ้เพิ่มมา 20 เพิ่มมา 15 หน่วยหรือเปล่าไม่รู้จาก 210 นะ 25 หน่วยเลยนะ เพิ่มมา 25 หน่วยนะครับสำหรับใส่เซตนะครับ เซตยูนิคอร์น off เท่าไหร่ off ยูนิคอร์นจะอยู่ torque 30 นะครับ โบนัสเซตนะ ถ้าใส่ครบนะโบนัสเซตจะกำเนิดขึ้นคือ torque 30 นิวตันนะครับ ต่อนิวตันนะ ก็ช่างหัวมันเถอะ torque 30 นั่นแหละ แล้วก็ boost power นะครับ บวก 34% นะครับ boost O บวก 20% max บวก 20 max SP บวก 14 เท่ากับว่าเซตนี้แม่งบวก max SP ด้วยนะ อ่ะ เราก็รู้แล้วว่าเซตหนึ่งบวก 25 เอ้ย บวก 15 หน่วยนะครับ เซตนี้บวก 25 หน่วย โอเคป่ะ บวก 25 หน่วย แล้ววิ่งธรรมดาล่ะ จาก 180 เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยไม่ใช่ละถอดเซตก่อนนะครับ แล้วเราลองวิ่งธรรมดาดูว่า วิ่งติด boost นะครับ210นะครับ ใส่เซตวิ่ง225เท่ากับว่าบวก15หน่วยนะครับ ไม่ใส่เซตวิ่งเท่ากัน160กับใส่เซตวิ่งเท่ากัน160โอเคป่ะ 100M ผมให้เหลือประมาณสักตีบวกสัก 30M ป่ะนะครับสำหรับ Panzio คันนี้นะตีบวกสัก 30M จัดไปถ่ายรูปไปก่อนโอเคไปลุย ขึ้น2ไปด้วยดีครับ 30M นะครับตีบวก 30M พอ ไอ้ 20M พอตีบวกไม่รู้อ่ะมันจะขึ้นถึงบวกอะไรก็ไม่รู้ แตก เห็นไหมเชื่อมยัง ไม่รู้นะดวงผมมันไม่มีเรื่องตีบวกจริงๆบวกเท่าไหร่วะ Max SP อ่ะดูตรงนี้ดีกว่า ง่ายๆนะครับอ่ะ ตอนนี้ SP ผม3แล้วนะครับ Max ต่ำกว่าเลสอ่ะไปบวกต่อนะครับ อย่าไปกลัวนะอย่าไปเกรงกลัวบวกไปครับ เท่าไหร่ละ Max 4นะครับ Torque 47 Boost O 6 Max 61อ่ะให้มันวนอยู่ที่5นะครับ5 6 7ประมาณนี้กำลังดีเลย ลงไป4นะครับ4 SP เหลือ1ลงไป2เถอะกูอยากรีมากเลยSP ขึ้นมา1นะครับ อันนี้คือคลิปเดียวคือกูแตกเลย แตกยับเลย ยับบอกเลยยับกูอยากลงไป2อะทำไงให้ลงไป2อะ เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้ชาย มึงบ้าไอ้ชาย เอ้าไอ้ชาย <laughs> บ้าไปแล้ว เกินไปให้ชายเกินไปเปล่าเอาจริงๆนะกูขึ้น9ไม่ได้หรอกจริงๆกูขึ้น10ไม่ได้ด้วยซ้ำผมขึ้นไม่ได้เว้ย10อ่ะจริงๆอ่ะ ดูถ้าขึ้น10ได้ฮาเลยนะกูบอกก่อนรีครับรีไปรีไป รีไปเห็นไหมบอกแล้วผมขึ้นไม่ได้หรอกเพื่อน เลสขึ้นแม็กไม่ขึ้นแม็กอยู่เท่าเดิมเลยเห็นไหมเชื่อมยัง นะครับแม็กมันไม่ขึ้นครับ ติด9อีกไอ้เหี้ย มึงเอาอะไรกับกูเนี่ย อันนี้แม็กขึ้นเต็มเลยนะครับ SP 5มาสวย นะครับ อ้าว สัตว์หลุด ไอ้เหี้ยหลุดเฉย นะครับ ก็เป็นการหลุดอีกแล้วนะครับยิ่งบวกยิ่งชิบหายอ่ะ ท้อว่ะกูไม่มีดวงพวกนี้เลยใช่ไหม7แล้ว8ไปดิพอไหมผมว่าพอนะไม่พอไอ้เหี้ยแม็กกูไปไหนเนี่ยแม็กไปไหนครับเนี่ยโอ้โห เราพอไว้แค่นี้ดีกว่านะครับแล้วเราจะมารีใหม่นะครับใน EP หน้านะครับนี้นะครับสำหรับเพนนะผมก็ขอไปแต่งเนื้อแต่งตัวให้ Panzio ก่อนมันน่าจะแรงขึ้นมาสักนิดนึงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะแรงขึ้นมายังไงโอเคนะก็คลิปนี้มีทั้งซื้อรถมีทั้งตีบวกรถนะครับแล้วก็ทดลองการวิ่งให้นะครับผมไม่รู้ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเดี๋ยวก็ติดตามชมกันนี้แล้วกันนะครับ เพิ่มมาอีก15หน่วยนะครับ <laughs> เพิ่มมาอีก10หน่วยนะครับจาก25นะครับจาก225เป็น235นะครับ ขึ้นมา10หน่วยนะ สำหรับการบวกรถแม็กไม่มีแม็กนะครับ ไม่มีแม็กเลยนะครับแม็กแม่ง50กว่าโคตรน่าเกลียดเลย เนี่ยแม็กแม่ง50กว่า SP ได้มา6นะครับ โอเค เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ สำหรับ เปิดตัว ลูกรัก คันใหม่นะครับสำหรับ Panzio นะก็ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ติดตามผมใน YouTube จาก stream นะครับจากคลิป YouTube ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบนะครับและมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาด stream สดแบบฮาๆดีๆกับรายการพาเพลินนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ Panzio นะครับเวล1วิ่งเท่าไหร่เซตแต่งวิ่งเท่าไหร่ไม่มีเซตวิ่งเท่าไหร่แล้วก็ตีบวกไป 70M นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบาย